ว้าย ฝนพี่บาก็สิตกมาอีกล่ะ ตกบ่แล้วบ่ทั่วได้หักบ่มีน้ำมีตอน เอ้า กล้วยกูมาแต่ทางใดล่ะนะ หึ
แม่
แม่นหยังล่ะ
เฮ็ดหยัง
หอยนั่งนี่แล้วนั่งเล่นเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนี่แหม่
บ่พอได้ยินข่าวว่าเจ้าถือเลข
ถูกอยู่
บ่ถือหลายบ่
ถูกตั้งสี่พันพุ่นแล้วนะ
ปาดถือสี่พัน
เออ
ก็สิได้กินหมูกระทะติสนะ
เบ้ยได้กินแล้วเนาะภาษาหยังหมูกระทะ
โอ้ตั้งสี่พันนี่ต้องมีมีหมูมีกุ้งมีหมึกพุ่นแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอ้
อุ้ย
ย
บ่ได้ยากเด้แม่น่ะ
บ่
เออ
อัน ถือสี่พันนี่เจ้า ซื้อเบิดเท่าใดล่ะ
คิดก่อน
คิดก่อน
ห้วยบ่แม่นแปดพันพุ่นบ่นาง
บ่ มันคุ้มอยู่บ่
ห้วยคุ้มตัวมันถูกแหม
ปาด
กูบ่สนนะว่าใจกูถูกน่ะ
เนาะ
อือ
จากสี่พันพุ่นเนาะ
เออกูซื้อเบิดแปดกะต่างเด้อกูถูกอยู่
ถือก
อ้อ
ถือกสี่พัน
โอ้
ปาดหมูกระทะเนาะมื้อแลงเนาะ
เออไปเอาไปเอา สำนั่นนึงบ่มีปัญหาดอก
เอ้ย
โอ้ย
คิดเบิ่งดีๆเบิ่งมันมันคุ้มหรือมันบ่คุ้ม
ห้วยคือดีแล้วไดนี่
บ่
ซื้อเบิดแปดได้สี่นั่นแหม
โอ้ซื้อหมดแปดได้สี่พันคุ้ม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 
ห้วยก็คุ้มมันละเว้ย้
เอ ยคุ้มคุ้มคุ้ม
ร่องบ่บ่ถือกเบิ่งตีล่ะ
เออ
มันจังบ่คุ้ม
แม่นความเจ้าแม่โอ้ยก็เป็นของบ่เถียงเจ้าเด้อมื้อแลงนี่กินหมูกระทะแท้แม่นบ่
โอ้ย เออเถอะได้กินได้กิน เพิ่นจังไดนางคติกูนั่น
กะติเจ้า
เออ
ว่าจังไดแม่
เสียเงินกูไม่ว่า
เสียเงินกูไม่ว่า
เออเสียหน้านั่นกูก็บ่ว่าขอให้แต่กูถูก
เอา บ่
เออให้แต่กูถูกคติกูนั่น
สโล สโลแกนเจ้าแม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ยให้ยืมไปใส่ในเด้อสนาเด้อ
โอ้ยยืมก็ได้
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
โอ้บ่คตินั่นก็ลืมท่อง
เออ
เสียหน้าบ่ได้ให้แต่ถูกน่ะ
โอเคคุณแม่
เอ้ย
ปะโถเสียเงินไม่ว่า
อืม
อืมขอให้ถือเลข
ขอให้เธอถูกไม่มื้อนี้ก็วีคนี้ก็ถูกอโลดละสี่พันซื้อเบิดแปดแหม่
จะเน้นถือกบ่เน้นรวยบ่ยาย
แม่น
โอ
เน้นถู้ก แต่ว่าบ่เน้นรวยขอให้แต่ถูกนะซื้อเบิดแปดใจสี่ก็เอาได้เดียวนี่
เออว่าแต่ถือก
อ่า
โอ้ย
ว่าจะถือ
กูถือคือเก่าล่ะเด้อยายเด้อ
โอ้ยถืออโลดแล้วยิ้มเบิดมือ
มือแรงเด้อมือแรงเด้อหมูกระทะเด้อ
โอ้ยบ่มีปัญหา
แบบใดอีก